ผมลงเรียน IELTS Private สามสิบห้า ชั่วโมงครับ สอบ IELTS ได้ แปดจุดศูนย์ เลือกเรียนเป็นแบบ private เนี่ย เพราะว่าคุณครูก็จะได้โฟกัสที่เราคนเดียว มีคำถามอะไรก็สามารถถามคุณครูได้โดยที่ไม่ต้องอายด้วยครับ ชื่อซันครับ ผมเรียนและสอบ IELTS ที่ Westminster สอบ IELTS ได้ แปดจุดศูนย์ ครับ ต้องการเอาคะแนน IELTS ไปยื่นคณะ เจ ไอ พี พี ของจุฬาครับ ผมเห็น ad ของ Westminster ใน ไอ จี ทุกวันเลยครับ ผมเห็นว่ามีเพื่อนของผมสองคนที่เขาลงเรียนที่ Westminster มาก่อนแล้วไปสอบ ซึ่งเขาก็ได้คะแนนที่ต้องการเลยตัดสินใจลองลงเรียนครับ ผมลงเรียน IELTS Private สามสิบห้า ชั่วโมงครับ เลือกเรียนเป็นแบบ private เนี่ย เพราะว่าคุณครูก็จะได้โฟกัสที่เราคนเดียว แล้วก็ให้เทคนิคเราก็จะได้ attention ทั้งหมดของคุณครู มีคำถามอะไรก็สามารถถามคุณครูได้โดยที่ไม่ต้องอายด้วยครับ อาจารย์ที่สอน IELTS เนี่ยเป็น native speaker นะครับ เขามีประสบการณ์สอนคนไทยมาหลาย ๆ ปีแล้วครับ เพราะฉะนั้นเขาจะรู้ว่าควรจะต้องปรับแก้ตรงไหน ควรจะต้องเสริมตรงไหน อะไรที่ดีของเราเขาก็จะให้เราโชว์ออกมาครับ ถ้าเกิดว่าเป็นจุดอ่อนของเราเนี่ย เขาก็จะช่วยแก้แบบทำแบบฝึกหัดที่เกี่ยวกับจุดอ่อนของเรา เทคนิคที่ผมได้หนัก ๆ เลยคือ writing เวลาที่เราเจอคำถาม writing เนี่ย ไม่ควรเสียเวลากับการเขียนประโยคที่ได้ใจความเหมือนเดิมแค่เปลี่ยนคำ สิ่งที่ผมชอบที่สุดจากการเรียน IELTS ที่ Westminster เนี่ยครับ ก็คือผมสามารถสอบถามอาจารย์ได้ตลอดเวลาว่าผมไม่ถนัดตรงไหนขอข้อมูลจากเขาได้ แล้วก็ขอเทคนิคต่างๆจากเขาได้ ยิ่งผมเรียนเดี่ยวอยู่แล้วด้วยเนี่ย มันก็จะยิ่งสะดวก เพราะว่าเขาก็จะได้โฟกัสแค่ผมคนเดียวในคลาส อาจารย์เขาก็จะแจ้งพี่ staff ด้วยครับว่าผมทำได้ดีขนาดไหน ถ้าเกิดว่ายังไม่ดีขึ้นเนี่ย พี่เขาก็จะให้อาจารย์ให้วิธีการสอนแบบใหม่ครับ เราจะได้ทำส่วนนั้นได้ดีขึ้น ใครที่กำลังหาที่เรียน IELTS อยู่นะครับ ผมก็แนะนำที่ Westminster เลยครับ